มาแล้วค่ะ วันนี้แม่แนนนะคะ ได้วัตถุดิบมานะคะ จากคุณย่าของเด็กๆนะคะ เป็นผักหวาน อันนี้เป็นผักหวานป่านะคะ แต่เรามาปลูกเอง แล้วก็เห็ดฟางค่ะ อันนี้มาจากแม่ของเพื่อนอ้อนะคะ อันนี้ก็จะเลยได้พระเอกกับนางเอกมาแล้วก็เลยว่าจะเอามาแกงลาวบ้านเราเนี่ยค่ะ แกงใส่น้ำปลาร้าแซ่บๆเลยอย่างอื่น อย่างแรกเราก็ต้องเอาไปล้างก่อนนะคะ ไปกันเลย
คุณแม่พูด
เราจะเติมพริกเข้าไปก่อนนะคะ เอาเห็ดฟางลงไปก่อนจ้า น้ำเริ่มเดือดแล้วก็เติมผงชูรสเข้าไปนะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วขาดไปได้ก็น้ำปลาร้านะคะ จะได้เป็นสูตรแบบอีสานบ้านๆเรา แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ อาหารอีสานเราไม่ได้ยุ่งยากอะไร มาแล้วค่ะ นางเอกของเรา เห็ดฟางเป็นพระเอก ผักหวานวันนี้เป็นนางเอกนะคะ ใส่ลงไป พอแบบ ไม่ต้องต้มนานนะ ไม่ต้องแกงนานนะคะ ก็แบบพอน้องสลบอะค่ะ น้องจะได้แบบสีเขียวสดสวยนะคะ จะได้น่าทาน นี่จ้ะ แม่ใส่ไม่เยอะนะ เดือดแล้ว เติมใบแมงลักเข้าไปนิดหน่อย นี่ เป็นไงคะ หอมๆเลย ได้แบบเมนูผักแบบเพื่อสุขภาพล้วนๆเลยนะ เอาละค่ะ เสร็จแล้ว พร้อมกัน พร้อมที่จะซดร้อนๆกันแล้วจ้า นี่ไง แกงเห็ดฟางใส่ผักหวานกันนะคะ ผักหวานนี่มันจะเริ่มแก่แล้วเนาะ เราก็จะได้แบบเป็นดอก ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ